สวัสดีครับ ต่อไปนี้ เป็นต้นแบบ รูปแบบ พิธีการไว้อาลัยเชิดชูเกียรติ ศิษย์เก่าเกษตรบ้านกร่างผู้วายชนม์ เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติ สืบต่อไป นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพยิ่ง เรียนผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม นายจรัสปัญญาเรือง ศิษย์เก่าเกษตรบ้านกร่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พิษณุโลก รุ่นสาม ขอเป็นตัวแทนศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน กล่าวนำสดุดีไว้อาลัย เชิดชูเกียรติ แด่ศิษย์เก่าเกษตรบ้านกร่างผู้วายชนม์ ดังนี้ เราทุกคนบ้านกร่างต่างยึดมั่น คือสายเลือดเดียวกันไม่จางหาย เป็นเพื่อนแท้จริงใจจนวันตาย ร่วมใจกายเป็นน้องพี่ ชั่วชีวัน ร่วงหล่นแล้ว ใบกร่างแก้วอันล้ำค่า ก่อเกิดมาจากความเพียรและฝึกฝน งานหนักไม่เคยฆ่าคน มีมานะ เสียสละ อุทิศตน จึงส่งผลเป็นศิษย์ดี อนิจจังสังขารนั้น มันไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยง บุญกรรม ตามยถา จึงต้องตายมลายสิ้นดวงชีวา อนิจจาแสนสุดโศก วิปโยคใจ ผู้วายชน มาจากศูนย์ศูนย์ต้นกล้า แหล่งวิชาเขียวขาวเหลืองให้ผลิตผล ได้สร้างชาติ อีกทั้ง ได้สร้างตน กลางทุกคน จดจำไว้ จะไม่ลืม เคยเป็นเพื่อน เป็นพี่ และเป็นน้อง เป็นแผ่นทองรองครอบครัวให้สุขสันต์ เป็นลูกแก้วเลิศล้ำค่าเกินรำพัน สรรพสิ่งนั้นประกอบเด่นเป็นศิษย์ดี สูญสิ้นแล้วดังศูนย์แก้วอันสูงค่า เหล่าน้องพี่ทั่วหน้าขออธิษฐาน เกิดชาติใหม่ ในชาติหน้าจงพบพาน สืบวงวานเป็นน้องพี่ ทุกชาติไป ขอกุศล ผลบุญ หนุนนำให้ เป็นเทียนชัย ส่องทางเขา สู่สวรรค์ ให้สมที่ สร้างบุญ คุณอนันต์ ส่งศิษย์ดี บ้านกลางนั้น ชั้นฟ้าเอ่ย ชาติเกษตร ลูกเจ้าพ่อปู่ยาง บ้านกลาง มา พวกเรา ชาวเราทั้งเก่าใหม่ มา ร่วมใจ ใฝ่รักสมัครสมาน ขอน้องพี่จดจำคำสาบาน ต่อหน้าศาล ปู่เจ้าที่เราบูชา จะกอดคอรวมกำลังสร้างเกษตร ให้เรื่องเดชลือไกลดังใจหมาย แม้นอามิตร คิดร้ายหมายทำลาย เราบ้านกลาง ทั้งหลาย ขอไว้ลาย สู้ตายเอ่ย ในวาระสุดท้ายนี้ ด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรี ศิษย์ดีบ้านกลาง ขอเชิญลูกเจ้าพ่อปู่ยางศิษย์บ้านกลางทุกคน พร้อมใจ น้อมกาย เคารพศพ ศิษย์ดีบ้านกลางผู้วายชน ด้วยความคารวะ เชิญครับ
เราทุกคนบ้านกลางต่างยึดมั่น คือสายเลือดเดียวกันไม่จางหาย เป็นเพื่อนแท้จริงใจจนวันตาย ร่วมใจกายเป็นน้องพี่ชั่วชีวัน เจ้าเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญ ณ ที่นี้เจ้านั้นจงค้นหา หนึ่งนั้นคือความรู้และวิชา สมคุณค่าสิ่งยิ่งที่มีครู สองเปิดใจให้กว้างสร้างน้องพี่ รักกันสามัคคีเรายึดมั่น สามเชิดชูศักดิ์ศรีสถาบัน ราชมงคลบ้านกลางนั้นนิรันดรสายสัมพันธ์บ้านกลางนั้นนิรันดร
การพิธีรดน้ำดำหัวแต่ยังมีกลิ่นอายของปีใหม่เมืองอยู่นะครับ เจ้าก่อนบ่มีบุญเดิมบ่ได้มาตั้งก่อนบ่มีบุญก็เดิมบ่ได้มาหันวันนี้จับกันเขาวันนี้จับงานเลยได้มาหันหน้าปี มีกันหลายคนว่ามีนามสกุลประชบโชคชัยหรือว่าเป็น ผู้การโตอย่างนั้น และน้อง
เมื่อพันเอก ก็ตัดอีชื่อเสียงหาชื่อเสียงเมืองนาต้นก็ดีเสียงกันหรือผู้การโตในมาเล่าไปแก
ผมเนี่ยคนแรกที่ได้รับสาย นะครับ ไอ้จอน พ่อรุ่นนั้นพ่อรุ่นนี้รุ่นผมตายแล้วผมต้องเตรียมนะรีบกับเงิน นะครับบางครั้งเนี่ยหลายคนนะอาจจะไม่มาประชุมไม่ได้มาร่วมกิจกรรมเขาเลยแต่ผมถือว่า ศิษย์บ้านกลางผมมีสิทธิ์จ่ายผู้คนเลย มีจะเป็นสมาชิกจ้างเป็นสมาชิกจ้างตัวเลขไม่จะจะมันมันตรงกันนะฮะสังเกตดูบางคนแบบเป็นสมาชิกผมอยู่วงเล็บผมจ่ายหนึ่งพันบาทบางคนมีรีบพันห้าร้อยบาทนะครับต้องต้องแจ้งชี้แจงเลยว่า บางรายได้น้อยผมเป็นสมาชิกเลยผมเคยมาร่วมกิจกับเรานะครับถ้าคนใดที่มีร่วมมีรายชื่อเป็นสมาชิกมาที่ นายกเราเนี่ยจะมีบันทึกไว้หมดว่าใครพวกที่เป็นสมาชิกนะครับแล้วมีการจ่ายบำรุงต่อทุกปีก็เขาก็ต้องจ่ายแบบนั้นนะครับแล้วผมขอย้ำอีกอย่างคือ ไอ้เรื่องสมาชิกเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยผมน้อยใจนะครับ เขาลงในไลน์ยุคนี้เขาเล่นไลน์กันเนาะ เขาประกาศในไลน์สามสี่วันติดกันนะครับว่าเขาจะเป็นเจ้าภาพคืนนี้เด้อ โซวันศุกร์เนาะวันเสาร์จะเผา คนมีสี่ห้าคนไม่มีที่นะครับมูเฮาอ่ะแล้วผมจะขึ้นสาระเวลาหน่อยโดยเฉพาะงานขาวดำนะ ผมผมขอท่านขอให้หัวนะบางครั้งเนี่ยต้องรอให้ประธานจรโทรศัพท์ไปบอกมันไม่ใช่ ถ้าผมโทรไปบอกอะไรบ่อยนะมันอย่างมาโทรกันง่ายป่ะไม่ดีนะครับผมมาโทรกันง่ายป่ะอย่างผมโทรกับผมป่ะไม่เป็นที่นะฮะผมพยายามจะโทรเลยนะครับ
กันมามูลศรัทธาเพียงสายพี่สายน้อง
ไม่ก็เอาเก่ากับปลาละนะครับเนาะ
เอ๋ยเจ้าท่านกับวัฒนธรรมโบราณ
มีอะไรยัง
บอกว่าตีกองก็จะเรียก
พอเก่าเฮ ต้องช่วยกันนะ ไหนพระเจ้าแม่นาเห็นร้อยนักแกละอ่อนเบาหุ่นยัง อันนี้แถมแน่ได้สื่อสารคนแน่
เพราะมาเป็นของเก่าโบราณเพราะมันสืบ
เล่นอะไร
คนก็สืบคนไม้ก็สืบไม้นะครับเนาะ
เดินอย่างสง่าหน่อยสิ มาเลยสวัสดีค่ะ
ตัวพี่
ว่าล่ะ มันเหลียวตั้งหลังกันมั้งเหลียวตั้งหลัง
แล้วมันหาแก้วหัวใจ
อาจจะที่แต่ยังบริการไม่ต้องกินได้นะครับ
ประธานมาเมากินไก่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราประธานอยู่หน้าก่อนก็ โอ้
ครับตอนนี้เราคงจะต้องช่วยนะใช้เสียงนะครับ ขบวนเรามีสีสันครับ
เบิ่งหน่อย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะต้องนำไปเคารพสักการะต่อครูบาอาจารย์นะครับนะอันนี้ก็หมู่เขาทุกผู้ทุกคนนะครับ ทุกรุ่นก็ได้ช่วยกันนะครับ
เปิ้นปังพรเฮาก็ยกมือไหว้ เย็นอกเย็นใจ อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีกินดี
ครับ
ทุกปีนะครับ ปีใหม่เมืองปีใหม่สงกรานต์ก็จะมาปะกันที่นี่ ทั้งเหนือเฮาก็จะได้ยินเพลงเนี่ยครับ เพลงปีใหม่เมืองเหนือ ถ้าเป็นตั้งไทยก็จะมีเพลงอะไรครับ ชัยโยปีใหม่ชัยโยปีใหม่ อ่ะฟัง ระหว่างนี้ฟัง ข้าวห้ามสักบทก่อนดีไหม เอาเพลงก็ได้เบาๆได้เพลงอะ คำจ๋าข้าวห้ำล้านนาคืออยู่คู่บ้าน เป็นของเจ้า